ไม่ห่วงภาพพจน์เลยเหรอ ไม่รักษาภาพพจน์เลยเหรอ เรื่องเล่นขนาดนี้เรื่องจริงจะขนาดไหน ที่จริงแล้วเราไม่จำเป็นต้องรักษาภาพพจน์ตลอดเวลาหากผลงานเป็นที่ประจักษ์ตัวผลงานจะเป็นสิ่งที่นำเสนอภาพพจน์ของเราเองค่ะ คนทุกคนบนโลกมนุษย์นะคะ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะมีเกียรติสูงส่งขนาดไหนก็ตาม หลังจากที่เขาออกจากหน้าที่แล้วเขาก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่สามารถใช้ชีวิตอย่างมนุษย์คนหนึ่งได้นะคะใครบอกว่าประธานาธิบดีต้องน่าเชื่อถือน่าเกรงขามอยู่ตลอดเวลา keep look รักษาภาพพจน์รักษาภาพลักษณ์อยู่ตลอดเวลา คุณครูจะต้องห้ามสังสรรค์ห้ามปาร์ตี้ห้ามเต้น ทุกอย่างมันไม่จำเป็นค่ะ เพราะว่าแต่ละคนสามารถมีแต่ละบทบาทแต่ละหน้าที่ได้ตามแต่เวลาในช่วงชีวิตของตัวเอง ไม่จำเป็นที่เราจะต้อง keep look อยู่ตลอดเวลา เราทุกคนเมื่อเสร็จจากหน้าที่แล้ว เราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเช่นกันที่สามารถใช้ชีวิตอย่างมนุษย์ปกติได้เช่นกัน สามารถกินเที่ยวร้องเล่นเต้นรำทำเพลง ใช้ชีวิตสนุกสนาน หัวเราะได้ร้องไห้เป็นมี